สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็ผมหน่อยเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เราก็จะมาเอาเบื้องหลังในการทำคลิป 100 วัน SCP และภาษาใส่มาให้ทุกคนดูนะ ระหว่างที่ทุกคนรอผมทำซีรีส์ใหม่อยู่นะทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องรอนานเนาะทำซีรีส์ใหม่มันก็ต้องใช้เวลาทำนานเนาะก็เห็นใจก็ด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักผมนะ ผมชื่อพี่หนุ่ยนะครับทุกคนแล้วก็ อายุ 15 นะ บอกได้ไหมบอกได้เลย ก็ผมก็จะมีคอนเทนต์อย่างนี้มาอีกเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่เยอะมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็มีการบ้านเยอะมากนะครับทุกคน จากที่โรงเรียนนั่นเองนะฮะ ก็อีกไม่นานไม่ช้านี้ก็จะได้ไปโรงเรียนนะครับทุกคน เอาเป็นว่าอย่าหยุดฟังผมบ่นก่อนนะครับทุกคน ก็คือเราก็จะมาแสดงให้ทุกคนเห็นนะว่าเบื้องหลังการทำผมนะฮะทรมานขนาดไหนนะฮะ แล้วเจออะไรบ้างในตอน 100 วันนะ มีปัญหาหรือเปล่าในการทำระหว่าง 100 วันนะครับ กับเพื่อนๆของผมอีก 3 คนนะครับทุกคน ไม่พูดให้รอช้านะฮะ ไปดูกันเลย แล้วที่สำคัญ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง 200 sub ด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าเราใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน ไปเล่นกันเลย
มันยังไม่หมดอ๋อเราโดนอะไรไม่รู้
มันเกิดได้เรื่อยๆกูว่า ช่วยไม่ได้กูเลือดกูเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งหัวใจอ่ะ
เราจะตายแล้ว เออ
เรียบร้อยอ่ะ
โดย footage ที่ผมตัดมาตอนนี้นะครับทุกคนจะเป็น footage ของวันที่ 49 ถึงวันที่ 55 นะทุกคน ที่ทุกคนงงอาจจะสงสัยนะคะตั้งใจดูนะว่าทำไมมันค่อนข้างที่จะสั้นนะทำไมวันสั้นขนาดนั้นนะทุกคน อยู่ดีก็บอกว่าผมอยู่แต่ในบ้านแล้วก็หายไปเลยนะทุกคน ก็คือผมเจอปัญหานี้แล้วครับทุกคน เชิญรับชมเลยนะครับ
เออเราจะจำกัด เอ้ย มันเกิดอีกแล้ว โอ้ my god มันเกิดไปหมดเลย
โอ้ God
ไม่กอดเกิดได้เรื่อยๆ
เราว่า
เป็นอันรู้กันอ่ะกูว่าย้ายบ้าน
มันก็ย้าย
กูว่าได้ย้ายบ้านไม่เชื่อกูว่า
ไว้โอ้
Opinion Steward
ในเห็นตัวข้างบ้านได้ต่อ คือแบบ เอ้ยอีกแล้วมันไอ้ skeleton หน้าโง่ ไอ้ mod Parasite นี่ทำกูแหลก โอ้โห เกาะเขาแตกเลย
เห็นไหมมันยิงมันวันช็อตแบบเดียว
อะไรเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ย
แล้วต่อยกับมันอยู่แถวไหนเนี่ย
โอ้ my god
มันขีเป๋ออ๋อละเมีย
ปัญหาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือพวก Parasite เนี่ยมันสร้างรังของมันนะข้างๆภูเขาด้านข้างของบ้านเราเลยนะครับทุกคน ทุกคนสังเกตดีๆในคลิปเนี่ย ถ้าคุณแบบตั้งใจดูนะ <laughs> จะเห็นว่าภูเขาทำไมมันจะแหว่งๆนะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์นี้นะทุกคน <laughs> ว่าทำไมภูเขามันแหว่งๆนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าไปตายแบบรัวๆนะเพราะเราไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคน ซึ่งเวลาเราตายเนี่ย เราก็จะกลายเป็นซอมบี้ด้วยนะครับทุกคน ซอมบี้ก็ไปช่วยตี Parasite ด้วยนะ แล้วก็ตีเราด้วยนะครับทุกคน ก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน ก็คือมันจะ lag โคตรๆครับทุกคน ถ้าทุกคนจะเห็นปัญหานะว่ามันโคตร lag นะทุกคน เพราะว่ามัน spawn บล็อกไอ้ปรสิตเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็คือต้องกำจัดมันเท่านั้นนะทุกคน ผมเพื่อนผมตายแบบรัวๆนะฮะ
My god Oh my god ทุกคน
อยู่ 1,500
การอวสาน
เฮ้ย
โดนกูฆ่า
เราไม่ยอมเราจะปกบ้านของเราไว้เอ้ยมันยิงมา
เอ้ยโอพีไอ้เหี้ยน้อย
เดอะโอลิเววะหน่อย
แค่เข้าใกล้ก็แหลกแล้วไอ้น้อย
อันเดียวทางสุดท้ายแล้วสินะ
โอพี
เขาจะจับพลังแห่งแอดมินไว้ไอ้พวก Parasite อ่ะ
หมดปัญญาแล้ว
พลังแอดมินอะแลกเลยแล้วกันเอาเหล่ามาลาดมา
เราเอาโอ้ยก็เราหยิบเคียวในบ้านหยิบทุกอย่างที่เราหยิบได้หยิบมันจะไม่เหลือในบ้านแล้วอะ
โอ้ยก็
เราจะเอาพวกไปตบหน้ามันน่ะต้องโดนสักทีอ่ะ
เราว่าเราจะขุดพื้นที่มันอะ ขุดไม่ให้เหลือสักอันเลยอะเองมาดิ
เอาเดรีบๆขุด
เอ้าทีเดียวตายเลย
เออ
มันเยอะมากอะเราควรต้องเอาระเบิดมา
แต่ไม่ยอมเราขุดเตียงแล้วเอาเตียงไปวางข้างๆมันน่ะเกิดตายแล้วก็เกิดไปต่อยกับมันต่อ
โอ้ยก็
เราจะไม่ทนน่ะ
คนตัดตอนนี้ทุกคน ไม่ไหวแล้ว
เพื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราเรียกว่าบ้านน่ะมานี
ปกป้องเซิร์ฟเว่อร์ของเราไว้ คือศึกระหว่างเรากับ
ปกป้อง
mod ทุเรศ
เออ
แล้วดูมันขยายไปเรื่อยๆเลยต่
นอนมาตรงนี้เลยนอนมาตรงนี้
อเลย
แล้ว
เลย
ต่
มันแพร่เชื้อไปเรื่อย
อดูใน map ดิ มัน non-stop อ่ะ
เฮ้ยตัวแมวตายแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ย
แล้วมันหยุดเราได้เราตายเราก็เกิดใหม่มาต่อยเอง
โอ้ย
โอ้ยต่อ
เรา enchant หมัดไฟแล้วอ๋อ
It's time to stop now ปกป้องบ้านของเราไว้ดูมันซ้อนกันอย่างนั้นแล้วมันจะไม่แหลกได้ยังไงไอเด็กทุเรศไอมอดทุเรศเลย
ไอเห็นนี่ข้างบนแล้วมั้ย ลาดอะว่าไม่ได้เฉย
มาต่อยกันอย่างสมศักดิ์ศรี
ลงมาเองลงมาเอ้ยตัวแม่ผุด
วาง นั่นเดี๋ยวมันเกิดได้เรื่อยเหรอ
มันมี3 ตัว
เพราะว่าตัวข้างบนเพราะว่าตัวข้างบนน่าจะเป็นประเด็นนะ
แล้วมันเกิดสองตัวพร้อมกันโอ้
อ๋อ เราต้องฆ่าตัวข้างบนให้ได้เราแหลกมาก
กลัวเล่นไม่ได้วะ <laughs> มอดโคตรโหดเลย
เราเกิดเราก็จะมาต่อยกับเองไว้
มอดโหดโคตร
หยุด ไอ้ทุเรศ
เฮ้ยเฮ้ยผีที่ผีเวลาเรากลายเป็นปรสิตปรสิตก็มาช่วยเราตีบอสอ่ะเออ
เอ้ย
เอ้ย ข้ามีสมาชิกที่ไม่ unlimit
เมื่อก่อนกูมี family อ้าว
เอ้ยก็
เออถ้าเราตายเราก็จะลุกขึ้นมาต่อยข้างอ่ะว่าดิเราตายมันแสนครั้งอะเองก็ตายแค่ครั้งเดียว
เป็นลี่ ไอ้กากควันพิษไม่โดน
เราจะขึ้นไปตบมันลงมา
เฮ้ยเราต่อยมันตายเลยเราต่อยด้วยมันเปล่าจนตายเลย เอ๊ะ
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
ข้างๆกูเลย โอ้โหแล้วมันขึ้นมาโคตรเยอะเลยขึ้น
เพื่อความ
กูว่ามันใกล้แพ้ละ
ไม่กลัวมันน้อยจะเป็นสัก
มันแพร่เรื่อยๆเลยต่อดูมันแหลกเพราะว่ามันแพร่เรื่อยๆเขาว่าคอมเขาก็ดีแล้ว
เราตบตัวแม่มันอยู่
อ๋อนี่ไงตัวแม่เราต้องฆ่าตัวแม่ให้ได้ตายตาย ตายตายโอ้ เมื่อกี้มันตายยังอะ
ยัง
ตีกูว่าไล่ฆ่าให้หมด น่าจะอย่างนั้นละมั้ง แต่กูว่าไม่ทันแล้วมันแพร่พันธุ์ขนาดนี้
เพื่อครอบครัว
ไอตัวบอลน่าจะเป็นสีแดงอะ เราต้องฆ่ามันให้ได้
ตบมันอยู่เอา
เฮ้ยมันตายจากลาวา
ไอ้นี่มันจุกรัวๆเลย
โอ้ยเราโดนฆ่าทีเดียวเลย
คือเราอยากรู้ว่ามันเกิดจากไหนอยากไปดูว่าต้นตอมันคือว่าอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ไม่ก็มาหน่อยเล็บสเกม
โอ้ยก็
เราบอกว่ามันแหลกมากอะ เกิดข้อผิดพลาด
กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
มันหน่อยจ่าไม่ทนละ
เกินไปแล้วเองอ่ะ
มันมาเหิมเกริมอ่ะ
ไหนเมื่อกี้เองทำอะไรไว้ผิดคนแล้วโอ้ยก็
โอ้ย
นี่ปัญหากับ player เหรอทุกคน
แล้วมึงดูตัวดีนะสิ
เราวันช็อตทุกตัวเลย
ไอ้ต่อมึงเห็นในมือกูว่าต่อ เห็นในมือกูว่าต่อ
โอ้ ยก็ ยิงดีพังเลยนะโอ้ my god
เออยิงไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีหลุมศพที่เขามีของเขาอยู่อะระวังนะ
ช่างแม่ง เก็บกวาดเก็บกวาด
อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอ้
บอกคนดูว่าอะไรอะบอกว่าเราระเบิดที่นี่ทิ้งเหรอ
เฮ้ยมันยังผุดขึ้นมาได้
ไหนวะ
เราต้องทำลายบล็อกทุกบล็อกอะในต้องช่วยกันขุด
เอาโอเคใช่ไหม
โอ้ my god
โคตรบ้าแล้วครับกลัวไปโดนบ้านหรอ ไม่โดนหรอก
เออทำให้มันเนินให้หมดเดี๋ยวเราช่วย
โอ้ย แต่ห้ามดูไม่ได้
เอง เองทำเราแหลกมากอะ
ตอนตอนเข้าจะเข้ายังไงเนี่ย ไม่เองก็ตัดช่วงที่ไอ้นี่มันเกิดทิ้งไปอ่ะเองไม่ต้องโชว์
เออตัดไปเลยอะไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นอะ เนี่ยเราลื่นมากเลยอะ มันเป็นความผิดของมันอะ มาเรียกว่านะ
แต่มันจะแหลกเพราะไอ้เกเรตนั้นเชอร์กูเลย
กาเนตลันเชอร์
อดมานานน่ะ
โอ้ยมีคนรู้ว่ากูชอบอ่ะ
ค้างเลย
ล็อกเป้าได้ด้วยวะ
โอ้ my god
ไหนใครมันห้าวอีกวะ ไม่เหลือแล้ว
เนี่ยมันยังยืนอยู่เลยตบเขียนแตก
นี่ไง เตียงก็ต่อหายกลับมา save ที่บ้านปะ ไม่เหลือแล้วน้อย
ไม่
เกลี้ยง
เราจะไม่ให้มาเหลือสักบล็อกเดียวอะ
เรื่องอ่านแล้วนั้นเดี๋ยวโดนดูโป๊ะแตกอย่างเงี้ย โอ้ my god
อันอะไรวะนะ
อะไร
นี่ไงตัวที่เราพูดถึงอ่ะมันจะ
บอส
ไหน
ซัมมอนก็แปลกๆว่า
ไหนวะ
โอ้ my god
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเรียบร้อย
โอ้ my god เจดิเคิร์ด
โคตรโรคจิตเลย เดี๋ยวทำไมไม่เกิดได้อีก และทำไม skeleton มันเกิดกลางอากาศวะ
ฟันเราต้องทำลายของข้างบน ด้วย
ต้นไม้เลยเหรอ
เออตามต้นไม้
เฮ้ยมันมีปรสิตบินได้ด้วย
มันแค่เคยเป็นต้นไม้มาก่อนหน่อย กลัวยิงมั่วแล้วมันไปโดนใต้บ้านนี่บ้านพวกกูมันอาณาเขตใหญ่เกิน
ยิงพลาดมาตรงบ้านนี่ฮาเลยอ่ะ
เชื่ออะไรไหม เราคงโชว์สภาพภายนอกบ้านให้คนดูเห็นไม่ได้วะ
เออปรสิตไอ้ก็ตัดตาออกไปอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ ก็สงสัยว่าเราทำอะไร
เก็บของบนพื้นให้หมดหน่อยดิจะไปเผาทิ้งให้หมด
โอ้ เองไม่ได้อ่านอยู่ใช่ไหม
เออ
โอ้
หมดทุกอย่าง
my
เออ
god
คิว item หมดเลยไม่เหลือเฮีย
จบแล้วสินะ
เออ เรากลับสู่สภาพเดิมได้ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงขอตักถังลาวาก่อน
หวังว่า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยว
เคลียร์
item frame ไม่หายแฮะ
เอามาออก
ฮะ
ฮะ
item frame ไม่หาย
ไหนช่วยตักลาวาหน่อยทำไมเขาตักลาวาแล้วมันไม่มีลาวาอยู่ในมือ โอเคหายไปละ เราจะทำแบบตรงนี้ดีอะ <laughs>
นั่นสิ
ไปอ่ะมี
เนี่ยเราลื่นมากเลยอะเราลื่นอะต่อ
วิธีอยู่อ่ะ คิดซะว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตึงๆในหัวใจ
โอ้ my god เราแค่หันหน้ามา ก็เห็นแล้ว
เออแต่ว่ามันไม่รู้
บอกว่าเป็น creeper ตัวใหญ่อุกกาบาตตกอะเฮ้ยเราทำอุกกาบาตดีกว่า
โอ้
โอ้ my god
โอ้ my god มันไม่เนียนแล้วมัน อื่นก็เห็นมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไอ้ตัวเหี้ย ไอ้น้อย น้อย
มาหน่อยเอเลี่ยน
เราเห็นแล้ว
เอเลี่ยนอยู่หน้าบ้าน โอ้ยเขียถีบโชว์
มาหนึ่งหนึ่งกันเองอ่ะ
โอ้อเดปลิเกอร์
โอ้ยอึดมากอะแล้วเราจะสู้มันยังไงเนี่ย โอ้ยก็อย่าเคลียร์ทีฟมันเยอะดิ โอ้ my god
เราบินเนี่ยอยู่เราตายอ่ะ
ตรงนี้ใช้ grenade launcher ไม่ได้นะ ถึงบ้านนั้นนะ
คือมันอึดมากเลือดมันประมาณ 2,000 อ่ะ
โอ้ย god
ยังไม่ตาย
รู้ไหมขวานเรามันแรงขนาดไหน
เฮ้ยเฮ้ย255ยังไม่ตายเลยเหรอ เฮ้ยนี่
กูว่าอมตะ
สเต็งแล้ว255มาเมื่อกี้
โอ้ my god
โอ้ย เฮ้ยปกติ one shot เดี๋ยวดราก้อนตายเลยนะ เกินนะเกินนะวันนี้เกิน ก็ตบสามทีอ่ะด้วยเนี่ยโอ้ยก็
เดี๋ยวเราทำอุกกาบาตก่อน
มันไม่เนียนแล้ววะหน่อย
ทุกคนที่ดูมาถึงณจุดๆนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะทุกคนเพราะผมไม่ได้อธิบายเลยเนาะ ก็คือว่าผมเนี่ยได้เปิด OP นะแล้วก็ได้ใช้ Rocket Launcher ยิงไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นะฮะไอ้พวก Parasite นะฮะทุกคน หายไปทุกบล็อกนะฮะไม่งั้นมันก็จะลามไปถึงบ้านเรานะฮะซึ่งก็นี่ก็คือแค่วันที่50เองนะครับทุกคนคือถ้าเราไม่ทำต่อเนี่ยมันก็จะไม่ครบ100วันจริงๆมันไม่ครบอยู่แล้วแหละในตอนจบแต่เรายังไม่รู้ไงนะฮะทุกคนเราก็อยากให้มันครบ100วันเพื่อทุกคนนะฮะทุกคนแต่อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะว่าสุดท้ายเราก็ทำได้ถึงวันที่80นะทุกคน ซึ่งในตอนนี้ผมก็ทำเนียนนะทุกคนโดยการจัดฉากเป็นว่าอุกกาบาตตกนะจริงๆแล้วโดนจาก Rocket Launcher นะทุกคนโอ้ เกินนะ ก็คือมันไม่เนียนเลยนะทุกคน แต่ผมก็ กะว่าจะเล่นต่อนะทุกคนเพราะว่าบ้านของเราก็ยังทำไม่ได้เต็มที่แล้วยังไม่ได้สำรวจอย่างเต็มที่นะทุกคน แบบ โอ้ยังไม่ได้แบบทำอะไรที่อยากจะทำอีกตั้งเยอะแยะนะทุกคนในตอนที่ทุกคนดูหลังจากวันที่50ทุกคนเราก็ทำอะไรอีกเยอะแยะเนาะ นั่นแหละ
เราจะไม่ยอมอ่ะ
ไอ้วันนี้มัน suffer เกินไป ปวดตับยิ่งกว่านี้แม่อีกอะโอ้ยเกิด
ปิดคลิปซะ
ก็ footage ที่ทุกคนกำลังเห็นต่อจากนี้นะทุกคนก็จะเป็น footage ของหลังวันที่86นะ หลังจากที่ Parasite เนี่ยได้ครอบงำ แบบโลกของเราอย่างเต็มที่และสมบูรณ์นะทุกคนซึ่งผมได้ตัดจบตอนนั้นฮะแต่ว่าเรายังไม่จบนะฮะ คือ100วันจบแต่ว่าซีรีส์จบแต่ว่าคนไม่จบนะทุกคนก็เลยทำการ <laughs> มาแก้แค้นมันนะทุกคนไหนๆก็ไม่ได้ใช้ซีรีส์นี้แล้วนะฮะก็จะเผาให้ยับไปเลยนะทุกคน ผมเนี่ยก็ใช้ปืน TCF นะฮะซึ่งเป็นปืนเหมือนบาซูก้าใช้พลังงานอะไรสีเขียวเปล่งพลังออกมาเป็น Dream Speed แล้วนะช่างมันเถอะนะครับทุกคนก็มันมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงมากทุกคนดูดิ คือโคตรใหญ่ดีแล้วทุกคนดูนะพวก Parasite เนี่ยแม่ง โคตรลึกครับอยู่โคตรลึกครับทุกคนแล้วผมจะไปเล่นยังไงทุกคนทุกคนที่อยากจะแบบโหพี่ทำไมพี่ไม่ทำให้มันจบ100วันก็ดูสภาพนะทุกคนมันจะเป็นใครจะไปเล่นไหวนะครับ Parasite บางคนก็ตัดจบกันประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบเราทนเล่นไม่ได้ขนาดนี้ก็เกินนะทุกคน ก็เชิญชม footage ต่อเลยฮะมัน
เอาดูดิเออ
โคตรเยอะเลย
ไม่หมดอ่ะ นี่มันภูเขา
ยังไงก็ไม่หมด
เราเคลียร์หน้าบ้านเราได้ก็โคตรเยอะแล้วนะเนี่ย ฝั่งนู้นมันเป็นมานานแล้วมันเลยเยอะมากอะ ต้องยิงกันหลาย
ต่อดูดิมันเหมือนมันข้ามน้ำมาไม่ได้อะน้ำเยอะๆเนี่ยเห็นปะ
ไม่มันมีทรายอยู่ใต้น้ำอ่ะ มันมีทรายกับกราเวลอ่ะถ้าเป็นดินมันขึ้นได้หมดอ่ะ
ดินหรือหินนะขึ้นได้หมดเลย
อะไรอะ
ที่ใช้ฟืนอ่ะที่ชื่อว่า rocket อ่ะเองเอามาสักอันหนึ่งอ่ะ มันกินแบบโรคจิตมากอ่ะ
โอ้ย god
Rocket Launcher
แล้วก็เล่นใช้นูเป็นปะ
มัน เอา Rocket Launcher มา
ดิดวัดเลมีโนชอยอ่ะ
ว่าตอนพาเขาได้จะเศร้าอะ
ไม่เกินเห็นคิดว่าโหดร้ายอ่ะ กินพวกเองอ่ะ
มันเกินอะ โอ้ย god มอดระเบิดเกินอะ
เอาไว้ให้หมดสิ่งที่สิ่งสมควรรับ
เมื่อกี้ดูว่าดีซีหายทั้งหมู่บ้าน
นี่คือสิ่งที่พวกเองสมควรได้รับมาทั้งชีวิตตัวเองนะ ไปเอาไป อยู่ในเฮ้ยไอเบคอนโอ้ยกอด
หายทั้งหลังเลย
ไอ้คำว่าอะไรลงไปเนี่ยโอ้ยกอด
ไหนบ้านอะบ้านหายไปแล้วเหรอ
มันหายไปแล้ว
ส่วนบน
ไม
โอ้ยกอด่
อะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เราซ่อม
บ้านหายไม่เป็นไรต้องพังมันให้หมดอ่ะ
พังมันให้หมดอ่ะอันเนี้ย
เราอยู่เรามีบ้านอยู่ใน footage อะอยู่ในความทรงจำแล้ว
สำคัญกว่า ไม่แต่
ไม่เป็นไร
เด็กน้อย
ข้างบนแค่ข้างบนก็แย่มันลามไปข้างล่างด้วย
เราไปเช็คสภาพบ้านก่อน
ข้างล่างไม่ดูเท่าไหร่
หาบ้านไม่เจอ <laughs> ซ้ำว่าบ้านอยู่ไหนอะ
<laughs> จบแล้ว
แล้วว่าบ้านมันไม่เหลือแล้ว
อ๋อนั่นไงเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
มันจบแล้ว
นี่ไง
นี่บ้านอยู่ตรงนี้
เออตรงนั้นแหละ
Oh my god my home
<laughs>
คือมันลั่น
มันก็เห ลือแค่ห้องปกติอ่ะ
แล้ว ห้อง storage กูยังอยู่ไหม ยังอยู่ดี
ห้องอื่นอยู่
ห้องคนโดนเยอะอะ
ห้องกลางไม่เหลือ
ห้องกลางไม่อย่างสวยแล้วแม่งพังไปแล้ว เราชอบห้องนี้มากที่สุดอะ
เดี๋ยวซ่อมก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะ
เขาชอบห้อง ACP มากกว่าบางที
ไปให้หมดพวกเองอ่ะ
แต่จริงเขาอยากย้ายของทุกอย่างมาอยู่ห้อง ACP เลย
เราตัดใจแล้วอะ
ไอ้ก้อนเขียวๆหน้าเป็นเกียด
เราทุกอย่างอยู่ในความทรงจำใน footage หมดอะ เอะต้องตายให้หมดอะเอาไว้ก่อนสาเหตุอะ
เคลียร์น้ำเคลียร์น้ำ
เองโดนอะ
พูดถึงเรื่องนี้
ไม่ยอมอะ
ครับแต่เดี๋ยว
Oh my god ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับทุกคนบ้านของเราเนี่ยได้ถูก <laughs> ทำลายโดยนิวเคลียร์แล้วฮะระเบิดนิวเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็บ้านของเราเนี่ยก็อยู่ในเพียงความทรงจำเพียงเท่านั้นนะทุกคน ใน footage ที่ผมถ่ายมาในวันช่วง 80 วันหลังนะฮะทุกคน ก็เป็น footage ที่สวยงามที่สุดนะฮะในซีรีส์นี้ก็คือบ้านของลุยนี่โคตรอวยนะทุกคน โอ้โหคือแบบ บ้านผมในตอนนี้ mod นี้ผมก็ลบทิ้งไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แน่นอนฮะทุกอย่างก็ต้องมีการสูญเสียนะทุกคน แต่ว่าการเอาคืนนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะทุกคน ก็ <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นซีรีส์อะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยจะครบไป200 sub แล้วทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงแล้วจะได้200 sub หรือยังนะทุกคน ก็มาดูกันว่าผมจะฉลองด้วยการทำอะไรนะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ถึง200 sub เร็วๆนะทุกคนผมรอ